นี่แหละมันเป็นเวรกรรม ที่พวกมึงเอา F-16 มาถล่มถนนของกู สะพานของกู ไอ้นี่แหละ กรรมมันทันจริงๆ
เวรกงเวรกรรมอะไรของมึงฮะอีเจ๊ โอ้โห มึงรู้หรือเปล่าเนี่ย สะพานลอยบ้านกูถล่มลงมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะจู่ๆมันถล่มลงมาเป็นเวรกรรมเหมือนที่มึงพูด มันเป็นเพราะนี่ นี่ดู รถดัมป์เขาไม่ได้เอาลงมาแล้วมันก็ไปสะกิด มันก็ร่วงลงมา เข้าใจป่ะ เออ มันไปชน เข้าใจป่ะ มันเป็นอุบัติเหตุ ส่วนสะพานที่บ้านมึงอะ F-16 บ้านกูเนี่ย จงใจเลยจ้า จัดให้กระหน่ำ โดนไปสี่สะพานแล้วมั้ง เอ้ย รู้สึกเหมือนสะพานอะไรอะ สะพานที่ชื่อว่าเจยจุมเนี้ยอะไรบ้านมึงเนี่ย มึงได้ดูข่าวป่ะ บ้านมึงออกมาโทษบ้านกูว่า มีประชาชนบ้านมึงอะ คือขับรถตกสะพานไปหลังจากที่บ้านกูเอา F-16 ไปถล่มสะพาน แล้วทำไมบ้านมึงไม่ติดป้ายแหละว่าห้ามผ่านสะพานชำรุด โอ้โหย ถ้าไม่โง่นี่ไม่ใช่เขมรแล้วใช่ไหม
โอ้โห เป็นยังไง